บรรยากาศการแห่ต้อนรับเจ้าดุยสินเพชรกลวยทองครับฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิก 2016 หรือว่าริโอเกมส์นะครับซึ่งเดินทางมาถึงจังหวัดสุรินทร์เริ่มขบวนแห่จากสถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์เดินทางไปตามถนนธนสารนะครับมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับเพื่อเข้าสักการะก่อนที่เจ้าดุยสินเพชรกลวยทองครับจะไปยังงานเลี้ยงฉลองต้อนรับที่หอประชุมอบจ.จังหวัดสุรินทร์ต่อไปครับ พิธีต้อนรับเจ้าดุยสินเพชรกรวยทองและศิริพุทธกุลน้อย 2 ฮีโร่โอลิมปิก 2016 ของชาวเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์ เริ่มตั้งแต่เวลา 17:30 น.วันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่หน้าสถานีรถไฟสุรินทร์โดยมีพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์ชาวบ้านคุ้มนนระเวียงบ้านเกิดของสินเพชรมารอต้อนรับกันอย่างคึกคักหลายร้อยชีวิต ทั้งนี้นายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ได้คล้องพวงมาลัยต้อนรับสินเพชรกลวยทองก่อนที่ฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิก 2016 จะมอบมาสคอตริโอเกมส์ให้กับพ่อเมืองช้างเป็นของขวัญที่ระลึก จากนั้นเจ้าดุยพร้อมคุณพ่อทองดำและคุณแม่จันกรวยทองได้ขึ้นรถขบวนแห่มุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเพื่อสักการะเจ้าเมืองคนแรก และขึ้นช้างพลายชายาแห่เข้าสู่หอประชุมอบจ.จังหวัดสุรินทร์ โดยตลอดสองข้างทางมีประชาชนออกมาร่วมแสดงความยินดีและโบกมือให้กับเจ้าดุยตลอดเส้นทาง ขณะที่งานเลี้ยงต้อนรับในช่วงค่ำบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมีการเปิดวิทยาประวัติและความสำเร็จ ของเจ้าดุยสินเพชรกรวยทองและศิริพุทธกุลน้อย ก่อนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์จะมอบโล่เกียรติยศให้แก่สินเพชร พร้อมกับหน่วยงานต่างๆนำโดยนายกิตติเมธรุ่งธนิเกียรติ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์ นายอนุวัฒน์รุจิยาปนนท์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ นายธนยศแสนสุขใสหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์ เป็นตัวแทนมอบเงินรางวัลอัดฉีดรวม 253,000 บาทและทองคำอีก 4 บาท
ก็จะใช้หนี้ให้พ่อแม่ เดี๋ยวผมก็ว่าจะซื้อของขวัญให้พ่อกับแม่ด้วยครับเป็นน่าจะเป็นรถยนต์
รถยนต์ให้พ่อแม่
ครับ
ครับทองที่ได้
ทองที่ได้ผมก็จะเก็บไว้ครับ เก็บไว้เอาไว้บวช อยากรับราชการทหารบกครับ ใช่ครับ
ครับบอกผู้ใหญ่
ครับ
ท่านยังไงบ้าง
ก็อยากบอกท่านผู้ใหญ่ครับก็ผมอยากเป็นทหาร ครับ
ครับ ทั้งนี้นายอรรถพรสิงหวิชัยพ่อเมืองช้างเปิดเผยว่าหากคู่แข่งที่ได้เหรียญทองและเหรียญเงินถูก disqualify ก็จะทำให้สินเพชรได้รับเหรียญทอง ทางจังหวัดสุรินทร์พร้อมขานรับที่จะมอบเงินอัดฉีดเพิ่มเติมให้กับสินเพชร ซึ่งหลังจากนี้ สินเพชรจะกลับไปร่วมทัพยกน้ำหนักทีมชาติไทยเพื่อทำกิจกรรมต่างๆกับสมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยต่อไป